ว่ากันต่อนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของไอ้เจ้าทองดำนะจระเข้หลวงพ่อ
จระเข้
วัดอะไรฮะวัดโคกสลุด
เป็นจระเข้เลี้ยงอะนะคะ
จระเข้เลี้ยงหลวงพ่อนี่เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ เลี้ยงจน รู้นิสัยเลยว่ามันไม่ดุและหากินเองไม่เป็น
นะ ตอนนี้จู่ๆปรากฏว่าตอนแรกเลี้ยงในบ่อทั่วๆไป แต่ตอนหลังมานี่มันโตขึ้น แล้วมีคนไปโยนหินโยนอะไร ท่านก็เลยเอามาเลี้ยงในทำเป็นคอกอะ
ค่ะ
นะฮะทำเป็นคอกเป็นบ่อคอกก็คือบ่อซีเมนต์นี่แหละแต่ว่าเป็นบ่อระดับสูงหน่อยแต่ว่าจะทำกระจก เป็นกระจกเป็นช่องเอาไว้สำหรับคนไป
ส่องดู
มอง แต่กระจกมันหลุดออกมาเลยครับท่านผู้ชมฮะ
ทองดำฉลาดมากนะกระทุ้ง
ไม่รู้เอาหัวกระทุ้งหรือหางนะ
กระจกตอน
ที่สำคัญคือหนีไปได้ยังไง
ค่ะ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ ตาแดงโม่งๆอยู่นะท่านผู้ชมฮะ ตอนที่เขาหนีออกจากวัดไป นั่นแหละครับหลวงพ่อก็เลยออกมาบอกนะฮะว่าช่วยกันหาแล้วอีกด้านหนึ่งก็ระมัดระวังหน่อย เดี๋ยวจะไปเจอนะครับ
เพราะว่ามันหิว ให้อาหารครั้งสุดท้ายเนี่ย18 กุมภานะคะ
นู่นน่ะ
แล้วปกติมันจะชอบอยู่บนบกมากกว่าเพราะว่าจากพฤติกรรมของมันเนี่ยมีทั้งน้ำทั้งบกมันจะอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่
ครับ เมื่อวานนี้บ่าย 3นะฮะ เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งนะคุณรัชนี ว่ามีคนไปเจอจระเข้นอนอยู่นะครับ
นอนบนบกใช่ไหมคะโอ้ยขึ้นมาจริงๆด้วย
แต่ว่าเขาก็จะไปจับนะ มันกลับลงไปอีก
เอา
คือยื้อกันหลายรอบมากเมื่อวาน
ค่ะพอลงไปแล้วหาไม่เจอแล้วค่ะทีนี้
หาไม่เจอครับ
ก็เลยต้องล่องเรือแล้วนะคะ ไปเรื่อยค่ะเมื่อคืน ล่องเรือ
2 ทุ่มมาเจออีกนะ2 ทุ่มเจออีกนะครับ ก็พยายามจะจับ จับไม่ได้อีก มันหลุดไปอีกรอบหนึ่ง โอ้โหถึงเที่ยงคืนครับ นี่ฮะ
ค่ะ เอาภาพกลางวันมาให้ดูแล้วกันนะคะ
นี่
นี่มีภาพกลางคืนด้วย
เที่ยงคืนครับจับได้แล้ว
โอ้นี่เหรอทองดำ
ไอ้ทองดำ
เฮ้ยหน้าตาดีนะ
โอ้ทองดำครับรัดปากเอาไว้ก่อน
<laughs> โอ้อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวได้กิน
มันบอกว่าไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่วันที่18แล้วเนี่ยหิวเหลือเกิน
มัน โอ้นี่10 กว่าวันแล้วนะ
มันบอกหิวเหลือเกิน
<laughs> อุ้มเหมือนลูกเลยเนาะ ปกติเนี่ยไม่เคยเห็นคนอุ้มจระเข้อย่างนี้นะปกติจะหามเอา
นะครับตอนนี้เรา
เจ้าหน้าที่บอกว่า
ได้ตัวน้องทองดำแล้วนะครับ
มันอาจจะหิวมากนะ
โถ
คือมันหากินเองไม่เป็นอ่ะ
ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ
ค่ะ ก็ปลอดภัยแล้ว
จับได้แล้วนะฮะ
งานนี้
ชาวพิษณุโลกนะคะก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับลงไปว่ายน้ำได้ตามปกตินะฮะ
ตัวส่งคืนนะครับสถานที่
<laughs> ก่อนหน้านั้นนี่ไม่กล้าลงน้ำกันเลยนะคะทองดำกลับไปอยู่วัดเหมือนเดิมนะ
ครับแน่